ราคาทองวันนี้พุ่งพรวดขึ้นไปเลย
ค่ะ
ไม่รู้เป็นเพราะสถานการณ์โลกหรือเปล่านะ
อืม
นะฮะมันขึ้นไปห้าร้อยบาทอะวันนี้เพราะฉะนั้นเราจะเห็นภาพบางคนมีเงินหน่อยเฮ้ยมันคงจะขึ้นอีกก็ไปซื้อเก็บเอาไว้เก็งกำไร
ค่ะใช่
บางคนบอกเฮ้ยจังหวะทองขึ้นเอาทองที่มีอยู่ไปขาย
ขาย เอากำไรเหมือนกัน
เออ เอากำไรเหมือนกัน
เออ
นะฮะไปดูกันหน่อยนะครับนี่เป็นร้านทองนะครับที่เราไปสำรวจมา เราไปคุยกับทางผู้ประกอบการห้างทองตั้งเซียมเฮงอยู่อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรชื่อว่าคุณบรรทูลเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าโอ้ยผลมันกระทบแน่ๆโดยเฉพาะปัญหาสงครามจากอิสราเอลเนี่ยมันเลยส่งผลให้ราคาทองในตลาดโลกนั้นปรับตัวสูงขึ้น แล้ววันนี้มันขึ้นอย่างเห็นได้ชัดและมันขึ้นเร็วด้วย ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคารับซื้ออยู่ที่บาทละ สามหมื่นสามพันสามร้อย นะครับขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบ บาท ราคาอ้างอิงจากสมาคมผู้ค้าทองคำนะฮะโหเมื่อก่อนตอนเด็กๆทองราคาบาทละพันอันนั้น สี่พัน บาทอะ
โอ้
เดี๋ยวนี้เป็น สามสี่ หมื่นอะอือหือ
จริง กี่เท่าอะเนาะ <chuckles>
แล้วราคากำเนิดก็ปรับขึ้นลงขึ้นอยู่กับแบบและลายของทองเนี่ยนะฮะบรรยากาศวันนี้หลังจากที่ราคาปรับขึ้นเกือบห้าร้อยบาทเนี่ย ค่อนข้างจะคึกคักนะครับมีทั้งมาซื้อมีทั้งมาขายนะฮะและส่วนใหญ่เนี่ยเขาบอกมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นำมาเทขายเพราะอะไรฮะเป็นเกษตรกรทั้งนั้นเลยเขาจะเอาเงินเนี่ยที่ได้เขาฟันกำไรหน่อๆเนี่ยเอาไปลงทุนกับอาชีพกับเกษตรนะครับ ทองหนึ่งบาทเขาได้ฟันกำไรไปหลายพันบาทอะ
อืม
ถ้าได้เป็นเงินสดกลับมาเอาไปต่อยอดการลงทุน บ้างก็มีเงินหน่อยเอามีเงินก็มาซื้อทองเก็บไว้กักตุนเอาไว้ไว้เก็งกำไรกันต่อไปนะครับ
ค่ะ
ซึ่งราคาทองคำที่ผ่านมาเนี่ยราคามันทรงๆอยู่นะฮะแต่เกิดภาวะสงครามปุ๊บเอาละฮะระยะสั้นๆสองสัปดาห์นี้ปรับขึ้นเร็วเลยและล่าสุดก็เกือบห้าร้อยบาทไปฟังเจ้าของหน่อยฮะ
อืม ค่ะ
ปรับขึ้นนะครับ เพราะว่า ก่อนหน้าที่จะเกิดสงครามเนี่ยราคาทองมันก็ยังทรงๆ ขึ้นขึ้นลงลงปกติ แต่หลังจากที่เกิดสงครามขึ้นช่วงระยะสั้นๆนี้ราคาทองปรับตัวขึ้นเร็วและแรงมาก
แล้วลูกค้าส่วนใหญ่นี่มาซื้อหรือมาขาย
ซื้อมาขายก็คือซื้อขายปกติอย่างเช่นว่า คนที่มีเนาะก็เขาขายทางพืชผลทางเกษตรขายข้าวช่วงนี้ราคาดีก็มาซื้อ อย่างคนที่ไม่ได้ทำเกษตรที่เขาขาดแคลนก็มาขายก็ยังมันมันเหมือนปกติอยู่ช่วงนี้
คือตอนนี้เราก็เลยห่วงไปหลายเรื่องเลยนะเรื่องสงครามมันส่งผลเยอะไง
อืม ใช
อันนี้ก็เห็นชัดเรื่องเรื่องของทองคำใช่ไหม
่ ค่ะ
น้ำมันอีกอะ
โอ้
น้ำมันจะยังไงใช่ไหมฮะอันนี้ก็น่าเป็นห่วงเดี๋ยวเราติดตามแล้วกันจะเอามารายงานคุณผู้ชมเรื่อยๆ
ถูกต้อง ค่ะ
นะจะได้เตรียมความพร้อมทั้งเรื่องของน้ำมันทั้งเรื่องของราคาทองอะไรแบบนี้นะครับ
อืม เห็นบรรยากาศการซื้อการขายคึกคักแบบเนี้ย มามองตัวเอง <chuckles> ไม่มีไม่มีให้ขายหรอก
ทำไมฮะ กระสือก็ไม่ได้ล่าดูสิ
<laughs>